สส.ลพบุรีลงพื้นที่คลองชัยนาทป่าสักดูแนวทางแก้ปัญหาประชาชนขาดแคลนแหล่งน้ำหลังสถานการณ์ภัยแล้งส่งผลกระทบหนักเตรียมชงภาครัฐแก้ปัญหาในระยะยาว นายประทวนสุทธิอำนวยเดชสส.ลพบุรีพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่ติดตามปัญหาการขาดแคลนน้ำของประชาชนคลองชัยนาทป่าสักหรืออีกชื่อหนึ่งคือคลองอนุศาสนนันท์ ซึ่งถือเป็นคลองส่งน้ำสายสำคัญของลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกความยาว 132 กิโลเมตรกินพื้นที่กว่า 800,000 ไร่ วิถีชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งช่วง 10 ปีที่ผ่านมาพบปัญหาภัยแล้งฝนตกน้อยส่งผลต่อประชาชนในพื้นที่ที่ใช้น้ำเส้นนี้หลายจังหวัดรวมทั้งพื้นที่จังหวัดลพบุรีซึ่งพบว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการแก้ปัญหาทั้งในระยะเร่งด่วนโดยมีการจัดรอบหมุนเวียนการใช้น้ำของพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีแบ่งเป็น2ช่วงช่วงละ4วัน ตั้งแต่ท้ายประตูระบายน้ำมโนลมถึงประตูระบายน้ำช่องแค และตั้งแต่ท้ายประตูระบายน้ำช่องแคถึงประตูระบายน้ำเริงรางเพื่อมีน้ำเพียงพอสำหรับการผลิตน้ำประปาและช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกขณะที่การแก้ไขปัญหาในระยะยาวนั้นได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 62 ที่ผ่านมาที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเข้าคลองชัยนาทป่าสักผ่านประตูระบายน้ำมโนรมแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 63 พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีระดับต่ำมากส่งผลให้เครื่องสูบน้ำที่ติดตั้งอยู่ไม่สามารถสูบน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพประกอบกับสภาพพื้นที่มีบริเวณจำกัดจึงสามารถสูบน้ำได้เพียงปริมาณหนึ่งเท่านั้น นายประทวนระบุว่านอกจากการลงพื้นที่ดูเรื่องของน้ำที่ใช้ในภาคการเกษตรแล้วก็ยังพบปัญหาน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคถึงถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบมีทั้งกลุ่มที่มีอาชีพเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค โดยจากการติดตามสถานการณ์เบื้องต้นควรมีการจัดคิวในการแบ่งปันน้ำให้กับเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ว่าจะสูบน้ำใช้ในช่วงวันและเวลาไหนรวมทั้งต้องมีช่วงเวลาในการหยุดสูบน้ำโดยจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกำกับดูแลซึ่งเมื่อส่งน้ำเข้ามาเป็นระยะจากกรมชลประทานก็จะเข้าสู่สถานีสูบน้ำของประปาก็จะกลายเป็นการแก้ปัญหาให้ทั้งพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปพร้อมกันนี้เตรียมเสนอไปยังรัฐบาลของงบประมาณในการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าแบบอาคารถาวรซึ่งจะเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพในแต่ละพื้นที่